เกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็หลายเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ใช่
ส่วนเรื่องราวดีๆนะคะ ยังคงมีอยู่ใน Amado นะคะ เพราะว่าก็มีไฟเบอร์มะขามด้วยนะคะ
ครับ โอ้ย
จะเป็นยังไงติดตามกับ Amado ค่ะ
เมื่อกี้พี่ๆเปิดให้แล้วนะคะ ว่ามีตัวใหม่มาค่ะ พูดถึงเรื่องไฟเบอร์เนี่ยหลายคนรู้จัก Amado อยู่แล้ว เราผลิตมาเป็น 10 ปีเลยค่ะ คุณแม่ขาใครได้กินก็ติดอกติดใจค่ะ เพราะว่ารสชาติดีจริง ๆ แต่วันนี้เปิดตัวรสชาติใหม่เลยนะคะ แบบใหม่แบบสับดีกว่าแรงกว่า แต่จะแรงกว่าขนาดไหนถามคุณจอห์นสันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องทรายครับ สวัสดีแฟนๆอมรินทร์ทุกคนด้วยนะฮะ ก่อนอื่นผมอยากจะพูดถึงเรื่องกระแสของไฟเบอร์ในประเทศไทยนะ อย่างที่พี่เขาพูดเลยครับว่าไฟเบอร์มะขามเนี่ยใครพูด
ค่ะ
อ๋อ ก็ได้ยิน เอ้ยก็เคยเห็นแล้วนะ เพราะจะเห็นรีวิวอยู่ใน Facebook กันนะครับผมว่าไปที่ร้านสะดวกซื้อกันมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปสั่งซื้อกันมาใช่ไหมฮะ แล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรกันใช่ไหมครับผม
ค่ะ
จะเจอซองหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 39 บาทครับ
อา
แต่เดี๋ยววันนี้ครับ Amado เนี่ยจะมาเปลี่ยนตลาดไฟเบอร์ในประเทศไทยให้กลับมาไฟลุกพรึบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้
ว้าว
Amado มาเล่นเองแล้วรับรองว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ และที่อยู่ในมือผมนี่คือไฟเบอร์มะขามเป็นไฟเบอร์สูตรใหม่ล่าสุดของ Amado นะครับจะเรียกว่าเป็นไฟเบอร์สมุนไพรก็ได้นะครับ เพราะว่าสารสกัดของเขานะครับมาจากธรรมชาติจริงๆครับตัวแรกนั่นคือมะขามนะที่มาจากอินเดียครับต้องบอกว่าเราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นโดสที่แบบเข้มข้นไงครับนี่คือแบบโดสแรงเลยฮะคือจะช่วยในเรื่องของการระบายแบบเน้นๆเลยใครที่แบบท้องผูกบ่อยๆกินตัวนี้นะคุณจะมีความสุขเลยครับและเป็นการระบายที่ไม่ปวดบิดนะฮะเพราะว่าในนี้ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรตกค้างในร่างกายที่อันตรายแน่นอนครับและเพิ่มเข้าไปในส่วนของสมุนไพร3ตัวที่รวมผสานกันมาที่เรียกว่า
จริง ค่ะ ค่ะ
Triphala นะครับผมจะมีทั้งมะขามป้อมครับสมอไทยสมอพิเภกนะครับสามผสานตัวนี้นะครับเขาจะช่วยปรับธาตุปรับสมดุลในร่างกายของคุณครับอย่างใครที่รู้ตัวว่าตัวเองธาตุหนักใช่ไหมกินเข้าไปแล้วเอาไม่ค่อยออกท้องผูกบ่อยๆครับไอ้
อา
Triphala นะครับจะเข้าไปปรับธาตุของคุณให้มันอ่อนขึ้นนะฮะแล้วคุณจะขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างมีความสุขนะฮะหลังจากที่ทานไปแล้วนะครับผมใครที่แบบเอาไม่ค่อยออกผมบอกตรงนี้นึงครับว่ามันจะค้างออกมาเป็นพุงใหญ่ๆใช่ไหมและไอ้พุงใหญ่ๆตรงนั้นครับผมมันจะสะสมไปเรื่อยๆและเป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็งลำไส้ในอนาคตนะครับหลังจากทานตัวนี้ไปแล้วนะผมย้ำอีกครั้งว่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้คุณนั้นพุงยุบไว
ปรู๊ดเลย ค่ะ โอ้ ค่ะ
ขับถ่ายดีผอมไวขึ้นและบายได้ดีขึ้นและช่วยขับไขมันขับของเสียออกจากร่างกายและนี่คือโดสเข้มข้นนะทานแค่3วันต่อ1ซองก็พอครับซองเป็นยังไงเดี๋ยวน้องทรายชงให้ดูด้วยนะครับต้องบอกว่าหลังจากชงไปแล้วมีหลายคนตกใจเอ๊ะทำไมมันไม่ละลายสักทีผมบอกตรงนี้นะครับทุกคนครับว่าไฟเบอร์มะขามของเราทีเด็ดมันคือตรงนี้แหละครับเราใส่ในส่วนของเนื้อมะขามเข้าไปครับมันจะเป็นกากใยเป็นไฟเบอร์ที่มาจากธรรมชาติที่เราตั้งใจให้เข้าไปอยู่ในลำไส้ของคุณครับแล้วมันจะขับของเสียออกมาทั้งหมดครับรสชาติเขาจะหวานอมเปรี้ยวเหมือนน้ำมะขามเลยนะฮะและเป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาลครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ดี
ในนี้ไม่มีไขมันด้วยครับไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับเพราะฉะนั้นความดันทานได้ เบาหวานทานได้แบบสบายใจครับหลังจากทานไปแล้วเป็นยังไงผมอยากให้ดูผู้ใช้จริงคนนี้ครับแกชื่อว่าคุณพีฮะอายุประมาณ35 ปีครับเป็นเซลล์ขับรถขายปุ๋ยอยู่ทางแถบภาคอีสานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แกก็เล่าว่าโอ้โหคนอีสานนี่ใจดีกับแกมากขอบคุณคนอีสานจริงๆนะครับแกบอกว่าหลังจากขายปุ๋ยเสร็จปุ๊บก็จะโดนชวนกินข้าวที่บ้านลูกค้านะเป็นประจำกินไปกินมาสะสมไปเลยครับจนน้ำหนักขึ้นไม่รู้ตัวครับแกก็หน้าเริ่มบวมๆครับเริ่มแน่นเริ่มอึดอัดตัวนะฮะแล้วรู้สึกว่าขับรถเริ่มไม่ค่อยไหวฮะรู้สึกเหมือนจะวูบครับเลยไปตรวจสุขภาพครับปรากฏว่าคุณหมอบอกเลยครับว่าต้องคุมน้ำหนักแล้วเพราะว่าเริ่มมีไขมันสะสมเยอะขึ้นครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ใจดี โอ้ ค่ะ
คุณพีก็เลยทานไฟเบอร์มะขามของอามาโดครับหลังจากทานเป็นยังไงไปดูภาพของคุณพีครับเน่
โอ้
เพียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เหมือนดารา
แต่งตัวเป็นโอปป้าอย่างมีความสุขแบบนี้ครับหลังจากสุขภาพดีแล้วแกขับรถขึ้นเหนือลงใต้อย่างมีความสุขเลยครับและวันนี้ถึงเวลาของทุกคนแล้วครับไฟเบอร์มะขามของเรานะครับ1กล่องอยู่ที่590
ค่ะ
บาทครับแต่อามาโดมาทั้งทีเราจัดเซตไปเลยครับ5กล่องครับคูณไปต้องเป็น 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 ใช่ไหมครับวันนี้ขอลดก่อนครับเหลือแค่999
ค่ะ
บาทครับและนี่คือคอนเซ็ปต์ของอามาโดครับซื้อ5กล่องวันนี้ครับใครสั่งทันในรายการนี้แถมฟรีไปเลยอีก5กล่องครับ
ค่ะ ว้าว
และยังไม่พอคุณได้10กล่องวันนี้นะนี่คือเซอร์ไพรส์พิเศษเฉพาะ on air นี้ครับใครโทรทัน300สายแรกครับขอแจกฟรีในส่วนของตราชั่งดิจิตอลจากอามาโดไปอีก1เครื่องครับเอาไปชั่งดูเลยว่าหลังจากทานไฟเบอร์มะขามเราไปแล้วนะฮะน้ำหนักคุณลงอย่างมีความสุขแค่ไหนครับวันนี้รับอีก1 เครื่องครับขอทวนนะวันนี้ไฟเบอร์ทั้งหมด10กล่องตาชั่งอีก1เครื่องครับจ่ายเพียงแค่999
โอเค
บาทมี310ครับรีบโทรมาเลยฮะที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ครับนี่คือไฟเบอร์มะขามไฟเบอร์สมุนไพรสูตรเข้มข้นของอามาโดนะครับผมช่วยได้หมดครับในเรื่องของการระบายครับเป็นแบบเหมือนยาถ่ายที่มาจากธรรมชาตินะทำให้คุณนั้นพุงยุบไวขึ้นผอมไวขึ้นช่วยขับไขมันออกจากร่างกายขับของเสียออกจากร่างกายคุณจะใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นครับวันนี้คือซื้อ5กล่องแถมฟรีไปเลยอีก5กล่องรวมเป็นทั้งหมด10กล่องเป็นโปรแกรม5เดือนและยังไม่พอครับ300สายแรกรับฟรีตาชั่งไปอีก1เครื่องครับทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่999
ค่ะ
บาทมีแค่300เสร็จเท่านั้นครับรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ครับและทวนเรื่องราคาแบบนี้นะที่เขาชอบรีวิวกันว่าเข้าไปร้านสะดวกซื้อปุ๊บหยิบไฟเบอร์มะขามมาปุ๊บไปจ่ายตังค์เจอซองหนึ่งอยู่ที่39 บาทครับวันนี้เมื่อหารเฉลี่ยมาแล้ว1กล่องมี5ซองนะฮะซื้อ5แถม5ทั้งหมด10กล่องก็มีทั้งหมด50ซองครับหารเฉลี่ยมาแล้วที่คุณจะได้ไปวันนี้ตกซองหนึ่งเพียงแค่ซองละ19
39 บาท
บาทเท่านั้นครับนี่คือไฟเบอร์ที่ถูกที่สุดที่เคยมีมาครับวันนี้รีบสั่งครับทั้งหมด10กล่องตราชั่งอีก1เครื่องจ่ายเพียงแค่999ครับรีบโทรมาที่เบอร์1451หรือ
โอ้ ถูกมาก
Line @Amado ครับและในแก้วนี้เป็นยังไงให้น้องทรายโชว์ให้ดูอีกรอบครับผม
นี่เลยค่ะคุณแม่ค่ะอยากให้มั่นใจแล้วดื่มก่อนนอนเลยนะคะ 6-7 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาพรั่งพรูแน่นอนค่ะที่เห็นนอนก้นแบบนี้ไม่ใช่เขาตกตะกอนนะคะแต่ว่ามันคือเนื้อมะขามที่เราใส่เข้าไปช่วยเพิ่มกากใยในทางเดินอาหารกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่กินเถอะขับถ่ายแล้วผอมด่วนผอมเร็วผอมไวแต่ปลอดภัยต้องกล่องนี้เลยค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นแบบนี้ค่ะซื้อ5กล่องแถมฟรีอีก5กล่องนะคะรสชาติมะขามอร่อยจริงๆแล้วก็แถมฟรีนี่นะเป็นเครื่องชั่งอีก1ชิ้นทั้งหมดเนี้ยจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นรีบโทรมาแล้วจองก่อนได้เลยค่ะที่เบอร์1451หรือ LINE @Amado ค่ะ
และความแรงของไฟเบอร์มะขามนั้นแรงจริงๆนะครับก่อนเข้ารายการอยู่ที่ 1,300 สายวันนี้ย้ำนะว่าจบที่ไม่เกิน 1,600 สายตอนนี้เข้าสู่ 94 สิทธิ์สุดท้ายนะฮะเหลือไม่ถึง100สายแล้ววันนี้รีบสั่งดีกว่าครับไฟเบอร์มะขามวันนี้มันไม่ใช่แค่5กล่องครับวันนี้คือซื้อ5กล่องแถมฟรีไปเลยอีก5กล่องทั้งหมดคือ10กล่องและนี่เป็น on air พิเศษ300สายเฉพาะ on air นี้นะได้รับตาชั่งไปอีก1เครื่องครับทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นจ่ายเพียงแค่999ครับรีบโทรมาเลยครับที่เบอร์1451หรือ Line @Amado และผมไม่ได้ขู่ในเรื่องราคานะให้ดูครับในแคตตาล็อกของเราเนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่ขับถ่ายไวพุงยุบครับนี่ฮะซื้อ2แถม3นะทั้งหมดคือ5กล่องจ่ายอยู่999อ่ะแต่วันนี้ถ้าใครสั่งทันในรายการนี้มันคือซื้อ5แถม5นี่ครับนี่ภาพนี้เลยฮะทั้งหมดคือ10กล่องครับ999และเอาตาชั่งไปอีก1เครื่องครับจ่ายราคาเดิม999รีบโทรมาฮะที่เบอร์1451หรือ
ค่ะ โอ้
Line @Amado ครับนี่คือภาพโปรโมชั่นที่คุณจะได้เห็นแค่ครั้งนี้และครั้งเดียวและมีแค่300สายเท่านั้นครับช่วยให้คุณนั้นพุงยุบผอมไวขึ้นขับถ่ายสะดวกเปรียบเสมือนยาถ่ายที่มาจากธรรมชาติช่วยระบายแบบเน้นๆเลยครับใครบอกไฟเบอร์ตัวเก่าของ
ค่ะ
Amado ดีอยู่แล้วตัวนี้ครับหลังจากทานไปมันจะเอาง่ายๆครับมันจะปรูดปราดมันจะพรั่งพรูอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ใจสั่นไม่ปวดบิดครับซื้อ5แถม5แถมตราชั่งอีก1เครื่องครับจ่ายราคาเดิม999
ค่ะ อ๋อ
บาทครับรีบโทรมาที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ครับและใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้ครับรับสิทธิ์ในการสั่งซื้อเซตนี้ลดไปทันทีอีก100 บาทเหลือแค่899
ว้าว
บาทนั่นหมายความว่าหารเฉลี่ยมาแล้วตกซองนึงเหลือเพียงแค่ซองละ17 บาทเท่านั้นครับบอกเบอร์รอบสุดท้ายครับไฟเบอร์มะขาม10
เลิศ
กล่องแถมตาชั่งอีก1เครื่องราคาสมาชิก899 บาทครับโทรมาที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ครับ
ฟังไม่ทันไม่เป็นไรค่ะนี่คือไฟเบอร์ที่กินแล้วผอมค่ะคุณแม่ขากินแล้วผอมแบบสุขภาพดีนะคะหลายคนบอกเป็นคนแก่เนาะแล้วว่าสูงวัยชอบไปแบบติดยาถงยาถ่ายเปลี่ยนมาเป็นยาถ่ายแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะซื้อ5กล่องแถมฟรีอีก5กล่อง10กล่องแล้วนะเอาตาชั่งไปอีก1ชิ้นเป็น11ชิ้นจ่ายเพียงแค่999บาทเท่านั้นเป็นสมาชิกรักกันลดให้อีก100เหลือเพียง899บาทจองสิทธิ์ได้ตังยังไม่ต้องจ่ายแต่ขอให้โทรมาก่อนที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ค่ะวันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่จอนค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการนะคะ
ขอบคุณค่ะ ชอบตรงที่ว่าทานแล้วไม่บิดด้วยนะคะ
ครับ
สบายๆนะคะ สมกับชื่อเลยเป็นการระบายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากคุณผู้ชมเพราะว่าทางกสทช.เขามองถึงเรื่องของการนำเสนอข่าว เขามีการจัดสัมมนาเรื่องรายการขยี้ข่าว สะท้อนหรือซ้ำเติมปัญหาสังคม โดยการจัดงานในครั้งนี้วัตถุประสงค์คือเปิดเวทีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เรื่องของความเหมาะสมในการแสดงบทบาทการเป็นสื่อกลาง ในการตีแผ่ปัญหาสังคมของรายการข่าวสาร และสร้างการตระหนักรู้ให้กับประชาชน ถึงสภาวะการของรายการข่าวในปัจจุบัน ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากรายการเล่าข่าวมาเป็นขยี้ข่าว จนมองข้ามหลักจริยธรรมวิชาชีพ เพื่อเรียก